สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะอยู่กันกับน้องเอมมี่นะคะที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะสำนักงานใหญ่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพมหานครค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้นะพบเจอกับน้องเอมมี่นะคะเอมมี่อัปเดตเป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่งเข้ามาใหม่ สำหรับคันด้านหน้านี้นะคะเป็น Isuzu Mu-X เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Navi นะคะรถปี สองพันสิบแปด เป็นขับ สอง ค่ะนะคะเป็นรถปลดระวางของหน่วยงานออมสิน เลขไมล์แปดหมื่นโลนะคันนี้นะคะ ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ได้เลยค่ะพี่จ๋าผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะมีแผนที่อยากจะเปลี่ยนรถหรืออยากจะได้รถยนต์มือสองเจ็ดที่นั่ง ห้ามพลาดคันนี้เลยนะคันนี้ไมล์น้อยสภาพสวย นี่คือรถเข้าใหม่นะคะ สภาพเพิ่งแรกเข้า สำหรับใครท่านใดสนใจนะคะ ต้องการสอบถามเพิ่มเติมติดต่อได้เลยที่เบอร์ด้านล่างใต้คลิปขวามือนะ เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก เบอร์เอมมี่ add ไลน์ได้เลยนะคะ หรือใครท่านใดนะคะ สนใจอยากมาลองขับรถนะคะ มาลองดูรถตัวจริงก็มาได้เลยที่เพชรยนต์เปิดบริการทุกวันเลย ไม่มีวันหยุดค่ะ มาค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาไล่ดูรอบคันกันเลยนะ เราเริ่มจากด้านหน้ากันค่ะพี่สำหรับด้านหน้า ไฟหน้าเป็นไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ค่ะ กระจังหน้าเป็นโครเมียมนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลย เจ็ดกไก่ยอยักษ์หนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ ได้ป้ายนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกคู่หน้าให้จากโรงงานเรียบร้อยค่ะพี่สำหรับตัวรถคันนี้นะคะ รถนี่เป็นสีบรอนซ์เงินนะ สีเดิมๆรับประกันเรื่องโครงสร้างนะคะ รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน สามารถเอาตัวเลขตัวรถนะคะ เช็คประวัติศูนย์เช็ค book service ได้เลยค่ะพี่ตัวนี้รับประกันเรื่องโครงสร้าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สีเดิมๆโรงงานสีบางรอบคันแน่นอนค่ะพี่ไม่มีกลับสีแน่นอนค่ะ สำหรับตัวล้อแม็กนะคะคันนี้เป็นแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วค่ะพี่นะแม็กอลลอยขนาด สิบแปด นิ้วนะคะแม็กไม่มีรอยแตกไม่เคยซ่อมแม็กไม่ดุ้งนะคะแม็กเดิมๆยางนี่เป็นยางปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวเอมมี่จัดยางให้ใหม่สี่เส้นนะคะยางก็ดอกยังเยอะอยู่นะ แต่ว่าเป็นปี สองพันยี่สิบ เดี๋ยวจัดให้ค่ะสี่เส้นเลย สำหรับตัวรถนะคะนี่เลยนะ สีสวยๆเท่ากันเสมอกันทุกชิ้นส่วน ตัวรถนะคะไม่มีรอยบุบไม่มีรอยลักยิ้มนะคะ กระจกมองข้างนี้หุ้มด้วยกรอบโครเมียมนะคะพับปรับเก็บระบบไฟฟ้าเรียบเรียบร้อยค่ะ แล้วก็ชมภายในกันหน่อยสำหรับด้านใน ภายในนะคะนี่รถเข้ามายังไม่ได้เก็บงานเลยนะ แต่สภาพโดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลย ตัวเบาะเป็นเบาะหนังสีครีม หรือสีเบจนั่นเองค่ะนะคะ หนังสวยๆนะ หนังสวยๆเลยพี่แทบจะไม่ได้เก็บงานเลยภายใน ไม่ช้ำจริงๆคันนี้นะคะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังนะคะสามก้านของ Isuzu หนังเดิมๆโรงงานเลยค่ะพี่มาพร้อมกับตัว multifunction ทั้งซ้ายและขวา มี cruise control และ paddle shift มาให้แล้วสำหรับ Mu-X สามจุดศูนย์ คันนี้ค่ะ หน้าจอนะคะเป็นหน้าจอ touch screen นะ ระบบ Navigator กล้องมองหลังเชื่อมต่อบลูทูธได้หมดแล้วนะ แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ดิจิตอลค่ะ เกียร์อัตโนมัติค่ะนะคะ สวยๆเลยนะคะ กระจกมองข้างก็พับปรับเก็บไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะคะ ประตูฝั่งคนขับนี่ก็จะเป็น two-tone นะ เป็นสีดำลายไม้แล้วก็สีเบจสวยงามมากๆนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนี่ปรับระบบไฟฟ้าสี่บาน คนขับหนึ่งบานปรับออโต้ค่ะ ตัวระบบ central lock นะคะ ใช้งานตรงนี้ อ่าสวยๆเลยติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันค่ะพี่นะ ฟิล์มมียี่ห้อด้วยนะคะ ฟิล์มยี่ห้อเอ็กต้านะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆค่ะพี่ ฟิล์มไม่เสื่อมสภาพ โครงสร้างนะคะ ให้ดูโครงสร้างกันนะนี่ พวกรอยน็อตรอยอะไรพวกนี้นะคะน็อตไม่มีร่องรอยขยับนะน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆสวยๆเลยคันนี้นะคะ เห็นไหมคะก่อนประตู หกแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะ ราคาคันนี้นี่รอยรอยกระดูกงูค่ะพี่ กระดูกงูนะคะ เรียงเม็ดสวยงาม นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำไม่ได้ตัดต่อมาแน่นอนสำหรับตัวนี้นะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะคะ จะเริ่มต้นถูกๆเลยนะสำหรับเดือนมีนาคม สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยถูกมากๆนะคะสำหรับเบาะที่นั่งผู้โดยสารแถวหลังนะ คุณลูกค้าจ๋าดูเบาะเลย เบาะหนังดีมากๆ หนังไม่ยุบเลยพี่หนังสวยๆเลยคันนี้ไม่ได้เก็บงานภายในเลยค่ะนะคะสวยๆนะ ไม่พอมีจอกลางให้ด้วยนะคะ นี่จอกลาง ใช้งานได้จริงค่ะ ดูทีวีดู YouTube ฟังเพลง Netflix อะไรได้หมดเลยเชื่อมต่อกับจอด้านหน้า นะคะสำหรับตัวนี้นะ ใครสนใจนะคะ อยากมาทดลองขับรถมาได้เลยนะ ที่มีนบุรีกรุงเทพ เดี๋ยวส่งเก็บงานให้รอบคันรับประกันสวยกริบแน่นอนสำหรับตัวนี้ รถเพิ่งเข้ามาค่ะ เพิ่งมาได้วันเดียวนะคะ ก็รีวิวให้ดูกันก่อนเลยสำหรับ Mu-X สามจุดศูนย์ ไฟท้ายนะคะ นี่โคมไฟสวยๆเดิมๆโรงงาน นะคะ ไฟไม่มีรอยแตกนะ ไฟไม่มีรอยแตก นี่ค่ะ คิ้วด้านหลังเป็นโครเมียมสวยๆอย่างนี้เลย ประตูด้านหลังนี่เป็นระบบแมนนวลนะ แต่ว่าไม่หนักมากเพราะว่ามีโช้คซับแรงอยู่ตรงนี้นะคะ โครงสร้างให้ดูโครงสร้างกันก่อน โครงสร้างเดิมๆสวยๆน็อตไม่มีขยับนะคะ โครงสร้างเดิมๆ เห็นไหมคะ รถไม่เคยแกะไม่เคยถอดฝาท้ายมานะคะ สวยๆอ่าเบาะที่นั่งผู้โดยสารแถวหลังก็พับได้อย่างนี้เลยนะคะ โดยการดึงค่ะ แล้วก็ผลัก จบแค่นี้เลยนะ เบาะที่นั่งแถวสองพับเรียบได้อีกนะคะ สามารถปูที่นอนปิกนิกใครสายแคมปิ้งสายเดินทางสายท่องเที่ยวหรือมีขนของเยอะๆนะคะ ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับ Mu-X แล้วคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะ ขึ้นเหนือลงใต้ได้สบายๆสำหรับรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็เป็นแบรนด์ Isuzu เนาะคันนี้ปี สองพันสิบแปด เลขไมล์แค่ แปดหมื่น โลค่ะคันนี้นะ ไมล์น้อยมากๆ ไมล์ แปดหมื่น โล ไมล์แท้รถปลดระวางออมสิน รถออมสินนะคะดูแลโดยศูนย์โตโยต้าทั้งหมดเลย รถไม่มีผ่านการชนหนัก สามารถเช็ค service ศูนย์ได้ตลอดนะคะ เพราะว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดการใช้งานเลยนะ ดอกเบี้ย สอง จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ด ปี ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะผ่อนน้อยๆ สบายๆ รายได้ สองหมื่นห้าพัน ซื้อคนเดียวจบ ไม่ต้องกู้ร่วมไม่ต้องค้ำได้เลยค่ะพี่ หรือใครท่านใดต้องการดาวน์หนึ่งแสนก็จะผ่อนแค่ หนึ่งหมื่น บาทตลอดสัญญานะคะ ดาวน์หนึ่งแสนผ่อน หนึ่งหมื่น คันนี้นะ นะคะ ผ่อนไม่เกินหมื่นเลย สวยๆนะคะ ภายนอกภายใน รถไม่ช้ำนะคะ รถคันนี้ไม่มีช้ำเลย สภาพเนียนกริบ เบาะหนังสวยๆเดิมๆ หนังไม่มีร่องรอยขยับรอยขาดนะคะ นี่มีถังดับเพลิงให้ตรงนี้นะคะ นี่ถังดับเพลิง น็อตโครงสร้างพี่ดูเดิมๆนะคะน็อตเม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานหมดเลยน็อตไม่มีร่องรอยขยับค่ะ นะคะโครงสร้างถือว่าเลิศมากๆนะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างนะ เห็นไหมคอนโซลด้านหน้าพี่ดูเลยคอนโซลด้านหน้านะคะไม่มีการใช้งานหนัก ไม่มีริ้วรอยนะคะไม่มีริ้วรอยใช้งานหนักมากๆเลยสำหรับตัวนี้ อ่าเจ้าของเดิมถือว่าดูแลรถดีมากๆเลยนะคะแล้วรถคันนี้ไม่เคยผ่านประสบอุบัติเหตุนะคะสามารถเช็คได้เลยหรือเอาช่างนะหรือเอาช่างมาชมรถตัวจริงได้เลยที่เพชรยนต์นะรับประกันสวยงามเหมือนในคลิปแน่นอนค่ะพี่สำหรับตัวนี้ นะคะ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะซื้อสดได้นะคะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ไปเดี๋ยวมิพาชมเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สามพัน นะคะเครื่องยนต์ดีเซล ดี ดี ไอ Blue Power เครื่องยนต์ตัวนี้ให้แรงม้ามากกว่า สองร้อย ตัวนะคะค่อนข้างอัตราการเร่งค่อนข้างดีเลยนะคะไม่อืดนะเดินทางไกลดันได้สบายๆนะคะเครื่องยนต์เดิมๆนะน็อตไม่ขยับนะคะน็อตห้องเครื่องไม่มีขยับเครื่องไม่เคยถูกยำถูกแกะมาเลขตัวเครื่องเลขตัวถังตรงกับตัวสำเนาเล่มนะคะลูกค้าสามารถตรวจสอบเล่มจริงได้เลยที่เพชรยนต์เราซื้อทุกคันเล่มซื้อเล่มเข้ามาเลยค่ะเห็นไหมคะรอยมาร์กรอยแต้มสีพวกนี้ สวยๆนะคะเครื่องยนต์ไม่มีอาการสั่นอาการไอเครื่องแห้งๆเลยค่ะ ฝากระโปรงนะคะฝากระโปรงก็เดิมๆนะน็อตไม่มีขยับนะคะพวกน็อตพวกเม็ดอาร์คพวกนี้เห็นไหมคะสวยๆภายนอกภายในนี่ค่ะ นะ น็อตไม่ทู่หัวน็อตไม่ขยับฝากระโปรงเดิมๆนี่ค่ะอีกฝั่งหนึ่ง เห็นไหมคะเดิมๆโรงงานหมดเลยพวกนี้ คาน แก้มขวาแก้มซ้ายนะคะดู เห็นไหมคะนี่น็อตยึดไฟหน้าค่ะ คานหน้าแต้มสีเห็นไหมคะรอยมาร์กรอยแต้มสีพวกนี้ เดิมหมดเลยค่ะพี่นะคะรับประกันเรื่องโครงสร้างที่เพชรยนต์เราขายความน่าเชื่อถือขายอ่าขายตัวรถที่มีคุณภาพนะคะ รอยมาร์กรอยแต้มสีพวกนี้จากโรงงาน นี่คือแผ่นเพจค่ะ เพจเดิมๆสวยๆนะคะไม่บิดเบี้ยวไม่ได้ตอกใหม่นะเพจเดิมออกศูนย์ ฝากระโปรงก็นี่ค่ะสติกเกอร์จากทางโรงงานนะคะฝากระโปรงก็ซีลเดิม นะซีลแท้ซีลเดิมแน่นอนแผ่นกันความร้อนไม่หลุดไม่ลุ่ยไม่ขึ้นเชื้อรา นี่ค่ะ สนใจคันนี้นะคะก็รีบได้เลยนะ รับประกันว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ ชมคลิปนี้แล้วสนใจอยากเป็นเจ้าของรถ Isuzu Mu-X นะคะเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ Navi รถปี สองพันสิบแปด นะคะ เลขไมล์ แปดหมื่นห้าพัน กิโล กับราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ดอกเบี้ยเริ่มต้นแค่ สองจุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทตลอดสัญญา ต่างจังหวัดซื้อได้นะคะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านท่านเลยทั่วประเทศทุกจังหวัด สนใจคันนี้ติดต่อได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด สอง ห้า สอง เจ็ด สาม หก ค่ะนะคะก่อนจากกันวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเอมมี่อัปเดตให้ชมอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ